มาดู ถังเผาถ่านแบบปกตินะครับ ตัวนี้เผาไปแล้วครับ รอ รอเปิดนะครับ รอเปิด เผาแบบเตาทั่วไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำไส้ไม่ได้ทำอะไร เจาะ เจาะก้น เจาะก้นแล้วก็เผา ปิดนะครับนี่ เอาปิดปิดรูนะครับ ดิน ดินนะครับ ดินชุบน้ำใส่เสื้อแล้วก็ปิด รอปิดรอเปิดนะครับ ฐาน ครับ ไม้ที่จะเผานะครับ ถังขนาดสองร้อยลิตรนะครับ มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ถังเผาถ่าน ถังเหล็กขนาดสองลิตร สองร้อยลิตร เปิดฝาได้ครับ เปิดฝา เปิดฝา